I don't rely on luck, okay. moron. <laughs> I don't rely on luck, moron. This lets us tighten up our defense. I don't rely on luck, moron. มันดูถูกกันเกินไปนั่นไงยับหน้ามเข้าไป

ร <laughs> ออยูแล้วไม่ทันไหวไหมจินมานะเว้ยจินมานะเว้ยอ่ะสวยไม่ทันแล้ว

เออเอา,าเงาดิเงาดิโอ้โหยังไม่ได้อีกอะยังไม่ได้อีก o r o n นี่ย <c oughs> Let's keep passing the ball around. tiêu lắm, wait. Let out, tie, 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 Đi tie, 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 Đi tie, กูจะบล็อกเอาใครจะเนี่ยได้ฮึสิโดมายังไงนี้เอาโผ่ยพลาดอยู่เบส เออเนี่ยทำอะไรโอกาสขึ้นนำหลายทีนะโอ้ยเฮ้ยโอยเขาว่าสวยหางด้วยแอคชั่นออกด้วยแต่ไม่ได้ดีเน่ ối phải không ơi không phải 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 không tua, không phải tua mày thán, phải 3 phải ทิกนชนะเฉยนชอนอีก